23อ่ะชวนคนมาซื้อบัตร
บอมบอมบอมเก็บ iPad ถ่ายรูปกับพี่ไว้กับพี่เนทหน่อย
สุนทราภรณ์หน่อย 5แถม 1
มาแม่ถ่ายให้รูปนึงเร็ว
จริงว่ามีแถมด้วย
แล้วก็ใช่
จริงแล้วในจริง
แล้วก็ 50 คนลด 15% 23ไบร์ทต้องมา fitting เสื้อผ้าอยู่
ๆไหน บอมบอมเก็บ iPad
พี่บายถ่ายรูป
อย่านั่งผ่าต่ำไหม เดี๋ยวเขาถ่ายอยู่
มาแล้วเหรอเอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเอาเดียวเอาเดียวเอาเดียวหน่อยเอาเดียวหน่อย
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
น่ารัก
ขอโทษขอโทษ
มัวมัว
โอ๊ยมันยังไม่ได้เอาออก
อย่าอย่าอย่า
มันกระเด้ง
น่ารัก
ไม่เอาไม่เอา
ติดมันกระเด้งไม่ได้จะตั้งใจติด
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ต้องออกอะไรอ่ะ
กิฟกิฟ
อะไรคือเด้งอะไร
ผมมันเด้งก็เลยติด
เฮ้ยเราอยู่มุมนี้เหรอ
ค่อยๆถอย
บ้าน
ถอยหลังนิดนึงได้ไหม
สวัสดีครับพี่บอล
บ้าน
ยังไม่ถึงครับ ตอนที่แจ็คบอกว่าถึง5 โมงวะ
5 โมงเย็น
เออ
รอ
เออ
ก็ดีดิ
โทรไปถามเนี่ย
แม่มีความอดทนสูงมาก ไบร์ทไบร์ทว่าไง
เออว่ะ
ไอ้นุ สะกิดเพื่อนนิดนึง
เออ มองแล้วที่สนุกมากเลย ไป
หายละหายละ
บอมบอมไปดิแม่ก่อน
นอนอิ่มแล้ว ฮัลโหล เนี่ยหน้าคนนอนไม่อิ่มจะเป็นอย่างนี้ แบบนี้เมื่อวานเนี่ยหน้าอย่างนี้ เข้าใจคนนอนไม่อิ่มเลย
ไปบอมบอม
น่าสงสารแน่ฝึกมาไปเล่นกับน้องหน่อย ไปเล่นกับน้องหน่อยเร็ว
ไปถ่ายรูปก่อนไปถ่ายรูปก่อนไปถ่ายรูปก่อนเร็วๆไปถ่ายรูปก่อน เออไปเร็วๆไปเร็วๆไปถ่ายรูปก่อนเข้าไปเร็วๆ
เข้าไปเลยลูก
เอาเด็กเชลซี
เร็วๆ
ไปเลยลูกไปไป ไม่ไป
วันนี้ตื่นเร็ว
ฝากซื้อฝากซื้อแป๊บนึง
ตื่น 11 โมง
เร็วเลยเหรอ
เร็วแล้ว
ตามนี้ไม่แต่กี่โมง
ไปแป๊บนึง วิ่งเข้าไป
มีคนโทรมาปลุก
ให้ดู
เออ
เดินเข้าไป
เดินเลยลูก
โทรมาบอกว่า
ไปเร็วๆบอมบอม
เพลงใหม่เพราะจัง
เดี๋ยวแม่ถ่ายให้ พี่เนทเรียกน้องหน่อยอะน้อง
เพลงอะไรอ่ะ
ไปเร็วๆ
แล้วเหรอกลางเลยลูก
ตรงกลางเลยเอารูปนี้อ่ะกล้องนี้
เพลงที่ไปอัดวันนั้นไง
กล้องนี้กล้องนี้
อ๋อ
กล้องนี้กล้องนี้อ่ะพี่ไบร์ทกล้องนี้นะลูก
เหรอ อ่ะแล้วเหรอ
ไปได้ฟังแล้ว
เพลงบ่วงมาร
หนึ่งสองสาม
จริงว่า เดี๋ยวยังไม่ได้ไปอัดเลย
อีกแอคหนึ่งแอคหนึ่งอ่ะหนึ่งบอมบอมเปลี่ยนแก๊กเลยหนึ่งสองสองเออ
นี่มัน
โอเค
แต่งใหม่ไง
มา
แดนเราก็อยากได้
มูจ้าโอเค